ก็ต้องบอกว่าจริงๆ เวลาที่เราค้นพบสิ่งใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผมจะพูดชื่ออาหารเสริมให้ฟังละกัน resveratrol pterostilbene NMN NR NAD ใช่ไหม quercetin fisetin apigenin spermidine คือเยอะไปหมดชีลาจิต เยอะมาก ถามว่าพวกนี้มีหลักฐานทางการแพทย์มากมายขนาดไหน ต้องบอกมันเพิ่งเริ่มต้นเองครับ แล้วเวลาที่เราเริ่มต้นเนี่ยคือการค้นพบในระดับหลอดทดลองก่อน แล้วมันเริ่มเห็นผลมันดีนี่นามันทำให้เซลล์มันไม่แก่หรืออะไรสักอย่าง หลังจากนั้นก็มีการทดลองเพิ่มขึ้นนิดนึงในหนูหรือในอะไรที่เราเริ่มเห็นผล ทีนี้แหละก็พอวงการธุรกิจก็จะเริ่มเห็นว่าโอ้อันนี้มันน่าจะดีนะ ถ้าเราเอามันมาทำเป็นผลิตภัณฑ์อะไรสักอย่าง มันย่อมต้องดีแน่นอน ก็เลยเอาออกมาก่อนที่จะมีผลการทดลองครบเซตทุกอย่าง สิ่งที่เขาจะต้องทำก็คือ ก็ต้องหาวิธีในการโฆษณาที่ทำให้คนอยากจะใช้ผลิตภัณฑ์นี้ แล้วก็จะมีการให้คนต่างๆ ที่มีชื่อเสียงน่าเชื่อถือออกมาพูดเรื่อยๆ มันก็เลยทำให้คนเชื่อมากขึ้นเรื่อยๆ ว่ามันจะต้องดีแน่ๆนะครับทั้งๆที่ข้อมูลของเขายังไม่ครบเลย ยังไม่สามารถกล่าวอ้างได้แบบนั้น